ตรงนี้ด้านหลังบ้านพี่ติ๋วบอกว่า หลังนี้ขายให้50,000 บาท แต่ว่าเป็นบ้านหลังเล็กแต่ว่ามันยาวนะยาวมาด้านหลังเลยแล้วก็ เขาบอกว่าปลูกอะไรก็ได้ตรงนี้มีระเบียง เนี่ยตรงนี้มีระเบียงด้วย
นี่ก็ รื้อออกแล้วปลูกอะไรก็ได้
เออ เออ
รื้อออกแล้วปลูกอะไรก็
ปลูกอะไรก็ได้ ด้านหลังก็เป็น ป่าบอนเย็นมากๆเลยอากาศดีมากๆเลย เออ นี่ โอเคนะดีมากๆน่าสนใจ พอดีวันนี้มาเยี่ยมแกก็เลยมาถ่ายรูป บ้านด้วย โอเค พี่ติ๋วได้ที่ยันนู่นเลยเหรอ
นะ ที่อะทำธรรมดามันแค่ตรงนั้นแม่เขาปลูกไว้หน่อยเดียวตอนนี้นี่มาต่อออกมา
อ๋อ
เออ
ครับ
นี่ก็ต่อซื้อเศษไม้มาได้ก็ต่อต่อเรื่อยเรื่อยไป
ครับ โอ้น่านอนเล่นมากเลย <laughs> เย็นดีจังเอาเปลมาผูกกับพี่เนาะนอนเล่น
อืม วันนี้ก็หาเปมาเหมือนกันนะว่าจะผูกไม่รู้จะผูกตรงไหนมันไม่มีเวลาไง
เออ เออ ครับ
เดี๋ยวก็ไปทำกับข้าวเดี๋ยวพวกก็เรียกเดี๋ยวพวกก็เรียก
โอเค น่าอยู่นะน่าอยู่
ก็ลองถ่ายรูปไปดู
เออน่าอยู่น่าอยู่ใช้ได้อยู่ พอดีพี่สาวก็อยู่
เหยียบดูขาด้วยดูขาด้วยไอ้นั้นมันไม้พื้น
อืม ครับ
มีไม้พื้นกับไม้ไอ้นี่ระวังหัวนะ
ระวังหัว
ครับเห็นแล้วครับ
จ้า
ตรงนี้ก็ทำที่นอนได้เนี่ยเนาะ
จ้าทำที่นอนได้
<laughs> ทำที่นอนได้อีก
ได้ได้
<laughs> เออ
ได้ค่ะตรงนี้ก็
นอนสบายเลยเนาะเออ
นี่ทำเตียงเออ
ปัดปัดหน่อยนะอืม
ค่ะ
ปัดปัดทำที่นอนได้ครับ
ค่ะ
โอ้ดีดีครับครับ โอเคเป็นห้องเล็กๆได้
ระวังหัวระวังหัวระวังหัวจ้า
ทำห้องพระได้ ครับ